ใส่เทละสองตอนเลย คูณสองวะเขาเอิ้น
คอมโบ
คอมโบ ตับหวาน <laughs> หวานหวาน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้นะคะ ทุกคนจะพาทุกคนมากินซอยจุนะคะ จุตับตับเพิ่นก็ให้มาน้อยหน่อยเนาะจ้ะน้องหั่นเนื้อให้เป็นแบบ อัน เขาเรียกอะไรนะชิ้นบางกับลูกเต๋าเนาะไปกินบ้านพี่ตำมากก็เลยติดใจนะคะ แบบว่าเป็นอันก้อนลูกเต๋าเนาะเดี๋ยวมื้อสิพามาเฮ็ดแจ่วเพียกับแจ่วดีเนาะผสมกัน อันนี้ก็คือเพียกับดีที่ว่าต้มแล้วนะจ๊ะต้มพาสเจอไรซ์เรียบร้อยนะคะกรองด้วยนะคะ กรองเอาเศษ ต่างๆออกเนาะ แล้วก็ ข้าวคั่วนะจ๊ะกะเบิ่งเนาะว่าแจ่วเฮาอันนี้หลายบ่น้ำหลายบ่ ไผมักข้นๆก็ใส่หลายเลยเด้อจ้ะข้าวคั่ว พริก มื้อนี้บ่มีลูกโดด ก็สิใส่ จักหน่อย <laughs> เดี๋ยวค่อยเติมเอาผงนัวนะคะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่ไปเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะทุกคน เฮาก็บ่ต้องใส่หลายนะคะ คนเนาะคน ชิมรสชาติก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึง กำลังขมอำล่ำเลยจ้ะ ใส่ทั้งเพียทั้งบี ตามด้วยหอมรวมเนาะ ส้อมหอยซอยหอมตามด้วยหอมรวมที่เฮาซอยไว้ โอเค อัน ใส่หอมมันจังถือลักบ่เพิ่นว่านี่คนๆเลยจ้ะ แจ่วขึ้นหน่อยแท้เนาะสิพ่อบ่นี่ <laughs> เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งไกลๆเนาะ นี่จ้ะแจ่ว ก็จะเป็นแบบนี้เนาะแจ่วเพี้ยของเราค่ะก่อนที่จะไปกินนะคะหมวยก็ต้องขออนุญาตดับคาวนิดนึงเนาะเพราะว่าของมันสด ดับคาวสักหน่อยเนาะจ้ะ มาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า ข้าวเหนียวอยู่ทั้งราง กินกับข้าวเหนียวพร้อม ข้าวเหนียวจิ้มแจ่ว ขมอำล่ำ เนื้อ ตุ๋ยให้เบิ่ง แจ่วกันน้อยหน่อยเนาะ อันนี้เป็นเนื้อลูกเต๋าด้วยจ้ะน้องหั่นให้ ซอยจุ๊วันวาเลนไทน์บ่ อร่อยเวอร์วังอลังการแซ่บ เป็นเพราะน้องเบลหั่นให้นะเนี่ย
ใช่ปะ
<laughs> ผักอีเลิศกับตับ แล้วก็เนื้อ บ่มีสบายนางด้วยจ้ะ เกือบบ่ได้เนื้อมา หอมจุก สะอาดด้วยจ้ะนี่บ่มีดิน ลูกน้องก็ใกล้ไก่ เฝ้าดีๆ นี่ค่ะหอมจุก ตัวละ2ตอน คลิปนี้เหมือนก็ต้องขออภัยคนไม่ทานดิบด้วยนะคะทุกคน ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบ เข้าใจเพิ่นอยู่ บางคนมันก็บ่กินเนาะ ไม่คิดว่าจะทำแจ่วอร่อย นี่จ้ะ แซ่บๆน้ำกันค่ะ
เนื้อเหนียวไหม
เนื้อพลอยดีดี กระสือวาเลนไทน์บ่ กินซอยจุ มะระปลอมมึง ท่านผู้ชมได้ยังกินแลงเนาะจ้ะ เนื้อ ทั้งเนื้อลูกเต๋าแล้วก็เนื้อแผ่น เนื้อแผ่นจะเป็นแผ่นหรือเป็นแนวใดแล้วน้องเบลหั่นให้ แซ่บ บอกพ่อเพิ่นมากินซอยจุ๊นำอยู่อันแขวเพิ่นบ่ดีนะจ๊ะ เพิ่นก็เลยแบบว่าบ่กิน พ่อไปซื้อเนื้อให้มาตั้งแต่ตี 2ได้กินประมาณบ่ายโมง ใส่เทื่อละสองตอนโลด คูณสองบ่เขาเอิ้น
คอมโบ
คอมโบ
แมงวันก็เยอะเยอะ
แมงวันก็หลายหลายขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้ะ ตับหวาน <laughs> หวานหวานถ้าตับสดนี่มันสิหวานแบบ สีสด กินง่าย เฮ็ดซูชินะซอยจุเนาะ จิ้มกับแจ่ว ซูชิ หน้าซอยจุ กับโชยุอีสานบ่อันแจ่วขมนะ มันเอิ้นแบบนี้เด้อจ้ะโชยุอีสาน
ที่ว่าอยู่อีสาน
ใส่เทื่อละ3ตอนโลดเนาะจ้ะ
ไม่สะใจ
มันบ่สะใจ คำใหญ่ๆ มะระปลอม มะระปลอมกับเหี่ยวๆ แต่ก่อนเนาะ วันวาเลนไทน์สมัยเรียนอยู่มัธยม โรงเรียนเขาสิมาขายสติกเกอร์รูปหัวใจ
อ๋อ
ดอกไม้ปลอม
อืม
บาดที่นี่ซุมหมู่เนาะหมู่เขาก็สิมีแต่คนน่าฮักน่าฮักจั่งซี้เขาก็สิได้สติกเกอร์เต็มเสื้อดอกไม้ปลอมตัดภาพมาที่เรา
ซื้อติดเองเนี่ยนะ
ซื้อติดเอง ทำไมเพิ่นรู้
อ๋อก็จะเคยทำเหมือนกันเนาะ
เออซื้อติดเองแล้วก็บอกว่าอันมีคนให้จั่งซั้นจั่งซี้ สมัยก่อนเป็นนักกีฬาโรงเรียนก็มีคนเอาให้อยู่แต่หมายถึงว่ามันก็บ่หลายนะ
อืม
คือมันน่ารักเด้
นั่นถือบังคับให้หมูติดได้ติดให้กูแน่ติดให้กูแน่
ติดไม่แลกกัน
ไม่ของหนูอ่ะไม่ซื้อเลย <laughs> ไปเอาของเพื่อนมา ติดให้ฉันแน่
แลกกัน
แบบว่า มือวันวาเลนไทน์ถ้าไพ่บ่มีมันรู้สึกแปลกๆยังไงบ่ฮู้เนาะบ่มีสติกเกอร์อยู่เสื้อ
บ่วัยรุ่นมันก็จะเป็นเทรนด์แม่นบ่ล่ะแบบว่า
อืม
ถ้าสมมุติว่ามีสติกเกอร์หลายก็สิแบบว่า ผู้คนก็สิมองแล้วก็แบบว่าโอ้ยคือคักแท้อิหยังซี้นะ
แต่โรงเรียนที่หนูเข้าอ่ะ
หอมจุก
ถ้าใครมีสติกเกอร์อะคือโดนตีนะ
ตับทำไม
ไม่รู้อ่ะ
ตับกับเนื้อใส่กัน ทูโทน ทูโทนไปเลยจ้ะ ย่านบ่ได้กินเบิดอยู่นี่แจ่วสิเบิดล่ะ น้องเบลเพื่อนเยอะไม่ใช่ป่ะ
แต่ก่อนอ่ะเยอะ
เพื่อนติดให้ แต่ก่อนหมู่นี่โอ้ย ดอกไม้ช่อใหญ่แบบคักเด้อ
ไม่มีได้อยู่นั่นนะมีแต่ดอกน้อยๆ5 บาทนะ
เพื่อนมันไปสั่งแบบตามร้านเนาะพวงละ100
อ๋อ
แต่ก่อนมันจะมีเนาะสำหรับวัยรุ่นช่อละ100 150จังซี่นะ
อืม
ก็คักแล้วได้ซ้ำนั่น
แต่มันก็โอเคแล้วได้สอเดียวก็ถือเวิร์ดมือแล้ว
หรือเบิดมืออีหลี ม่วนๆตอนเรียนมัธยม ชอบมาก พอโตขึ้นวาเลนไทน์อยากได้อะไรรู้ไหม
อยากได้เลย บอกไม่ได้
บอกไม่ได้
อยู่ในใจนี่แหละรู้กันอยู่ใช่ไหม
บอก ก็อยากได้แบบ อะไรนะ ไม่อยากได้หรอกนะดอกไม้เนาะมัน แป๊บเดียวมันก็เหี่ยวนะเอาผักกระเดามาลวกกินมันยังสิแบบว่าได้กินก็ปนน่ะนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไม่หรอกเห็นสตอรี่ใครไม่รู้แชร์มาเมื่อคืน กุหลาบแป๊บเดียวก็เหี่ยวได้ผักกระเดา ยังพอได้ลวกกินก็ปนนะเขาจะวางสิ ฉันก็จำบ่ได้อ่านพอเมื่อคืนนี่ก็ คูณ3ไปเลยจ้า3ตอน จักเอิ่นพิษเอิ่นถือเด้อ <laughs> เหนื่อยอ่ะพลอย บ่หยาบ ข้าวเหนียวเกือบเครื่องติ๊บ
หมดบ่
<coughs> ย่านกินบ่เบิดอยู่เด้อจ้ะขอโทษขออภัยแจ่วมันเบิด เพิ่นให้เพียมันหน่อยโพด มะระปลอม เอาเม็ดมันออก
มันแก่บ่
มันแก่ก็เลยเอาเม็ดออกกินได้ มะระขาว คือกันกับมะระขี้นกนั่นล่ะแต่ว่ามันเพียงแค่ว่ามันเป็นสีขาว สะระแหน่ ซื้อมาไว้ในตู้เย็นหลายมื้อละ สิอยากเหี่ยวในจักหน่อยด้วยจ้ะ แต่ว่ากินได้อยู่ ซูชิ เข่าน้อยๆเนาะคนญี่ปุ่นเขาจะเข่าน้อยๆเด้เนื้อหลายๆ
เนื้อเยอะๆ
แล้วก็จิ้มโชยุ อีสาน แซ่บ ฝนคือจังสิตกนี่เนาะ
อืมใช่ ไม่แดดเลยเด้วันนี้นี่ แล้วก็แบบมันเอาผอมหอนแห้ง
ชิ้นสุดท้าย แฟนหล่อ แต่บ่มีแฟนด้วยจ้ะ แจ่วเบิดพอดีเนาะ แซ่บแห้ง เอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับมื้อนี้เนาะ กระสือวาเลนไทน์เนาะก็เลยกินซอยจุนะคะ หมวยก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าแนะนำติชมกันเขามาได้ด้วยจ้าอันเห็นพี่ๆ FC เพิ่นมาแนะนำหมวยอยู่หมวยก็ต้องขอบคุณหลายๆด้วยจ้า แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยคนที่ไม่ทานดิบอีกครั้งนึงนะคะขอโทษหลายๆด้วยจ้าเข้าใจอยู่เนาะผู้เพิ่นบ่กิน ใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะหมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะบ๊ายบาย